สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พอดีมีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะคะ ถามว่าขนมไข่ไส้แยมเนี่ยสามารถที่จะใช้ไอซิ่งทำสามารถใช้ไอซิ่งแทนน้ำตาลทรายได้ไหม พี่แขกก็ยังไม่เคยลองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองทำขนมไข่ไส้แยมนะคะ ใส่ไอซิ่งก่อนที่เราจะไปดูวิธีทำกันนะคะ ฝากเพื่อนๆที่ชื่นชอบการทำขนมนะคะ หรือว่าอยากเป็นกำลังใจให้พี่แขกเนี่ยเอ่อกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือคอมเมนต์พูดคุยกัน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันนะคะ ค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ไก่ค่ะ ห้า ฟอง แป้งเค้ก หนึ่งร้อย กรัม ไอซิ่ง หนึ่งร้อยสิบ กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา เนยละลาย สามสิบ กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา เอส พี สิบห้า กรัม แล้วก็จะมีนมสดค่ะ สามสิบ กรัมนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเอาไข่ไก่ค่ะ ตีกับ เอส พี นะคะ เราจะใช้ความเร็วปานกลางก่อนนะคะ เพื่อที่ให้ไข่กับ เอส พี เนี่ย เอ่อ เข้ากันก่อนค่ะเมื่อเราตีเขาเข้ากันนะคะ เราก็จะใส่ไอซิ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งเค้กที่ร่อนรวมกับผงฟูนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะ อ่า พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตีด้วยความเร็วต่ำก่อนเลยค่ะเนี่ยค่ะ พอแป้งเขาไม่ฟุ้งแล้วเราก็จะเพิ่มเป็นความเร็วสูงสุดเลยนะคะ ระหว่างที่เราตีนะ ถ้ามันมี เอ่อ แป้งเนี่ยเกาะขอบอ่างนะคะ เราก็ใช้ไม้พายางเนี่ยค่ะ เกลี่ยเขานะคะ ให้ลงไปค่ะ ถ้าเราไม่เกลี่ยลงไปข้างล่างนะคะ จะทำให้แป้งเขาเป็นเม็ดได้นะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ความเร็วสูงสุดเหมือนเดิมนะคะ จนกว่าไข่เขาจะขึ้นขาวฟูค่ะ อ่า พอเขาเริ่มเป็นสีออกครีมๆนะคะ พี่แขกก็จะใส่นมสดค่ะลงไป แล้วก็ใช้ความเร็วสูงสุดเหมือนเดิมนะคะ ตีให้เขา เป็นเนื้อครีมข้นค่ะ จะออกแบบเหนียวๆหน่อยนะคะ ให้เขาแบบ เป็น เป็นรอยตะกร้อค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะใช้ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นร่องๆนะคะ ตามตะกร้อค่ะที่เราตีไป เนี่ยค่ะ อันนี้เริ่มจะแป้งเขาเริ่มมีความหนืดความข้นค่ะ เดี๋ยวเราจะตีต่ออีกสักครู่นะคะ พี่แขกก็จะไม่บอกเป็นเวลานะคะที่ใช้ในการตีค่ะ เพราะว่าไข่แล้วก็อุณหภูมิแต่ละที่ก็จะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ อันนี้เราก็ต้องสังเกตดูเนื้อกันเอาเองนะคะ เนี่ยพอเราได้เนื้อแบบนี้เราก็จะเทเนยละลายลงไปค่ะ จะใช้เป็นเนยจืดเนยเค็มหรือว่ามาการีนก็ใช้ได้หมดนะคะ ก็ลองปรับเปลี่ยนดูค่ะ ขั้นตอนที่เราเทเนยลงไปนะคะ เราก็จะหรี่เป็นความเร็วต่ำสุดนะคะ แล้วก็ตีเขาต่อ สักครู่ค่ะ ให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วเราก็พอได้ อ่า เราก็ตีแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหยอดกันค่ะ ดูว่า หน้าตาเขาออกมาเป็นยังไงนะคะ กับการใช้ไอซิ่งในการทำขนมไข่ไส้แยมค่ะ อันนี้เตาพี่แขกวอร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้น้อยพี่แขกก็ใช้ช้อนตักหยอดเลยค่ะ อันนี้ก็ลองเตาดูก่อนนะคะว่าร้อนได้ที่หรือยัง หยอดแค่สองอันพอ อ่า ใช้ได้แล้วนะคะ พี่แขกก็จะพักใส่ตะแกรงไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวรอบนี้พี่แขกก็จะหยอดให้เต็มเตาเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ อ่า เมื่อเราหยอดเต็มเตาแล้วนะคะ ก็จะใส่ไส้แยมค่ะ เป็นแยมอะไรก็ได้นะคะที่เราชอบ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ไฟที่พี่แขกใช้ก็ประมาณนี้นะคะ ข้างล่างจะเป็นไฟอ่อนๆเลยค่ะ ข้างบนก็อาจจะใช้แรงกว่าข้างล่างนิดนึงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ อ่า สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแคะออกจากเตากัน นี่ค่ะ อันนี้พี่แขกจะไม่ได้หยอดผลไม้ข้างล่างเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าถ้าเราใช้น้ำตาลไอซิ่งเนี่ยในการตีขนมไข่ไส้แยม หน้าตาเขาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ความนุ่มแล้วก็รสชาติจะเป็นยังไง นี่ค่ะ หน้าตาขนมไข่ไส้แยมทำด้วยไอซิ่งค่ะ วันนี้เราไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายนะคะ นี่หน้าตาเขา พี่แขกว่าความนุ่มนะคะ ความเด้งก็เหมือนกันค่ะกับการใช้น้ำตาลทรายนะคะ พี่แขกว่าอันนี้อาจจะมีความยืดหยุ่นความคืนตัวดี ดีกว่าน้ำตาลทรายนะคะ นี่ค่ะ ออกมาแล้ว น่าทานใช่ไหมคะ นี่ เดี๋ยวพี่แขกจะบีบให้ดูนะคะ ว่าเขาเหมือนกับว่าเขาจะมีความยืดหยุ่นกว่าน้ำตาลทรายค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาเราบีบไปนะคะ เขาก็จะเด้งคืนรูปเหมือนเดิมนะคะ ไม่ยุบไม่หดค่ะ วันนี้พี่แขกก็ต้องขอบคุณคำถามดีๆจากเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่แขกก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ